ไอ้กัดมันก็ยังไม่มาเดินเพ่นพ่านต่อหน้าเราเวลาเรากินก็นั่งหันหลังให้เลย
ใช่เหรอ
เออ
ได้หันหลังหันหลังหันหลังเราทำไม
มันว่ามันคิดในใจว่าไม่ให้กูกินอะไรเงี้ยไม่กูกูก็ไม่ดูหรอกคนนะ
อ๋อถ้าเราให้มันกินอาหารมันนะมันจะดูคนให้
อืม
ฮะ
มันหันหลังให้แม่เลยไอ้กัดอ่ะ มันไม่รักแม่เลย
แล้วแล้วมันรักใคร
มันตอนนี้มันไม่รักใครสักคนอะตอนนี้มันคงนอนมันนอนในบ้านไม่รู้มันทำบ้านเละยัง
ทำเลยแล้วมั้ง
แม่บอกให้เขาฟางปิดประตูไอ้ข้างหลังให้ได้เพราะว่าไม่งั้นนางงูหลาออกมานะบอกดีเลยมาวันบันเทิงเนี่ย เละ
ชูล่ามันเปิดประตูเป็นนะรู้ไหมแต่มันไม่อยากเปิด
ประตูไอ้เนี่ยประตู ประตูครัว
นั่นแหละเอ้ย
ประตูใหญ่อ่ะ
ประตูใหญ่มันเปิดเป็นแล้วห้ามประตูกลมมันเปิดเป็นแล้วไง
ก็เปิดเป็นเลยเหรอ
เปิดเป็นแต่มันไม่อยากเปิดไง
ชอบอยู่ในกรง ใช่มันชอบอยู่ในกรง
อ่ามันน่าชอบอยู่ในกรงอ่ะ
งูหลาเป็นหมาตัวน้อยๆ คล้ายๆหมาเจ้าแบบไอ้ไอ้ไอ้กันสีมันอ่อนไปดีๆ สีมันดำเลย บอกที่มันเอาสอบสลอดเลย
ได้ตัวขาวไปไหนอะ
ตายไปเดียว
อ้าวตายนี่ไง
ถามยาแดง
พี่แดน ไอ้แดงถามได้ไหมอะ ถามได้ไหมอ่ะ หมาตัวขาวหญ้าแดงอ่ะ ตายเพราะอะไรอ่ะ อายุไข่เหรอ เกี่ยวปะน่าจะเกี่ยว หมาพวกเหมือนกันไงอายุไข่เหมือนกัน ครับผม
ไม่ใช่แดงเจ้าต้องเอาไอ้ยามาฆ่า มาฆ่าเฮียน รอเดี๋ยวมัน มันฆ่าปวก
คิดถึงบ้านไหมอยู่ดี จะกลับบ้านทันที อยู่ใช่ไหมคิดถึงอ่ะ อืม ครับ อยู่ได้ผมอยู่ได้หมดอะ เต็นท์ก็อยู่มาแล้วอะไรก็อยู่ได้ ขอแค่มีพัดลมพอละ ย่าอย่าบังกล้องผมผมถ่ายคลิปอยู่ ย่าแล้วตาไปไหนอะ
ตาไปทำงาน
งานอะไรอะ
งานแบกเสาม่วงเสาปูน
อ๋อทำไมไปแบกแบบนั้นนะเขาไหวไหม
ไหว ไม่ไหวไม่ได้นะ ต้องไหว
ได้ได้วันละเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เลย
โอเคแต่น่าจะได้เยอะน่าจะคุ้มอยู่ ผมว่าคุ้มอยู่มั้ง ห้าร้อยผมผมว่าเยอะแล้วเหรอ ทำไม ทำไมเขาไม่ทำนาฮะ
มันเหนื่อย
มันเหนื่อย แล้วทำไมเราถึงต้องดำอะแม่ เออเราเราเราดำแล้วดำคิดว่าใช้กี่วันอ่ะย่าแดง ผมก็ดำไม่เป็น <laughs> จะเหลืออะไร ไร่เดียวสองวันโอ้ ตายละ สี่ไร่ก็โอ้เยอะอยู่ ต้อง
อาทิตย์หนึ่งนะ
ผมก็ได้อยู่มีอยู่ที่หนึ่งอยู่แล้ว
อ่า
แม่ผมกล่าวไว้นะ
ต้องทำนาถ้าไม่เรียนหนังสือ
เดี๋ยวผมก็ไปเรียนต่อเรียนธรรมศาสตร์ต่อ ธรรมศาสตร์ก็ดังอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ดัง
ก็อีปีจะศึกษาเนาะ
โอ้สยองอะ <laughs> สยองเนี่ยแค่แค่พูดก็สยองเนี่ย
แต่ไม่รู้
มันมีมันมีปิงด้วยเหรอไม่รู้เนี่ย
นี่ ทุกวัน
ตายสยอง แล้วแม่ผมแม่ผมทำงานแต่เด็กเลยเหรอยาย
อืม
แต่เด็กเลยเหรอแบบ
ทำนาแต่แต่เด็ก
แต่เกิดหรือว่า
เออแต่เด็กนั่นแหละ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้
เข้าโรงเรียนก็ทำนา
ผมทำผมผมเรียนแล้ว
ตอนนี้ก็มาถึงอุบลราชธานี ทุ่งนาแล้วนะคะ เวลาเริ่มงานค่ะ ต้นไม้พวกนี้โดนตัดเรียบร้อย เรียบเรียบ สุดที่โล่งโจ้ง ให้ดู ปลา เฮ้ยมีเฮ้ยมีไอ้นี่เว้ย มีหมักอึเว้ย โอ้เป็นตะเมื่อยเถอะวะ ชีวิตต้องสู้ ชีวิตต้องสู้คือผู้ไม่แพ้ ไม่เคยคิดจะอ่อนแอ โอ้ยให้เฮ็ดได้ว่าละแนวส่งชีวิต อ้าวคือไทยยังสีพี่คือว่าไทยมันเบิดนี่ ฮะ ใช่ได้บ้านน่ะ ผู้ใดเป็นคนดำสีนวลบ่น่ะ อากากามาแต่ไสน่ะ กาเฮานะ <laughs> เด้อ เด้อ แต่ของอวีเป็นไงของอวีไปส่อง ไปส่องหน้าบ้านกันนะ โอ้ยเห็นของเขาเจ้าบ้านอยู่ดอกคือเหอะนี่ อย่านะคอยโย เอาของอวีก็ไม่หยาบันไดได้ล่ะ เอ้ยนวดปลูกตอนไหนดีนวดมันเป็นโฮมนวดนี่ ตอนต้นใหญ่ค่ะก็ได้บอกให้ เขาเจ้าเฮ็ดหน้าบ่ล่ะต้นนี่ ไอ้ของหวีคือบ่มีหญ้าเพราะต้นสินะ ฮะ ของหวีแล้วโยนสิบ่นี่ เดี๋ยว ของหวีบ่มีหญ้าเพราะต้นวะ แต่ว่าหน้าดำดิกินสุดอะว่าขี้ควายห้าขวบ อันนั้นต้องคุณของไผ่น่ะพี่ ของลุมน่ะ ของคนอื่นมีอยู่อ่ะ อันว่าเขาเจ้าซื้อมาอยู่หันเด็ วะ ไป ต้นยางคนไผ่น่ะ เหรอ บักบัฟฟาโลเขาอยู่ใส่บัฟฟาโลฮะ หน้ามอบ เขาเจ้าให้ในเฮ็ดสมอหน้าเขา หน้ามอบมองได้วะ เจ้าเพชรหน้าบ่ปีนี้ ลีนบ่สิ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้มาดู สีนวลดำนานะคะ สีนาดำนาต่อเต่ามากเลยค่ะ เต่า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 
ทำหน้าเราเต่า เอาวิ่งเอาเสือ
เต่าหลังตุงทอถุงแบกสนทอทหารอดทน ดำสองคนนะคะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นยังไม่เสร็จเลยค่ะ ทำไมไม่เสร็จก็ไม่รู้ อากาศคือเหลืองหรือไงค่ะ นี่เขาอีกอย่างนี่ อ่ะแล้วเขาเหนียวอยู่ใส่บัตร เอาบอกที่มองหันคือบ่เห็ดแล้วค่ะ มองหัน กะแค่นี้มันพอมาจ้ะ คือว่าค่ะ ตอนนี้บ่ เอาถุงงานนั่นนำเลยจะได้เงินเขาเจ้าว่าให้ให้ปุ๋ยคนละครึ่งเดือนนี่ ข้าวออกมา ดำแล้วมันจะได้กินข้าวที่กินข้าว
หาส่วนบ่มีกิน
เปียงมายังกูอยากกินอาหารกูอะ คนงานเฮาคือนอนอากหลากอยู่วะคนงานเฮาเป็นตาทาบ่นี่ฮะ มื้อแรกมีอธิษฐานสองทุ่มเด้อเอออย่าลืมเตือนเฮาเด้อ ต้นไอ้ยูคาปลูกไว้เฮ็ดหยังล่ะสู เกิดเอง ปลาที่โต เตี้ยแล้วมันนี่ให้กินยาแต่สิเศร้าขั้นแล้วบัด บ่สุโตน นี่มาหน่อยก็ต้องกิน อีแม่ไปมัดให้บ่หรือมัดเอง ว่าอาจารย์คนนั้นซื้อหยังก่อผู้หญิงอ่ะ มันเบิดอายุไขแล้วบ่
ข้าจะปากแล้ว
ซื้อมีค่าบ่ เขาก็เขาก็มีเกษียณนั่นสัวไอ้ของเกาหลีนี่ เขาก็มีเกษียณติ
เจ้ารับใส่เกษียณเลยหกสิบเกษียณ พักผ่อน
ได้ ได้เงินเดือนบ่
เขาได้เงินเดือนเข้ามา
คือเกษียณพระเจ้ายังบ่เกษียณเลย
เขาไปปลดงาน
บ่
สิบสองมันก็เกษียณเขาได้เงินเดือน
ความจริงเขาไม่มีเกษียณเลยเตี้ย
เขาได้เขาได้เงินเดือนเดือนละมันเขาได้เดือนละห้าหมื่น เขาได้เงินเดือนเดือนละห้าหมื่น เขาได้เดือนละห้าหมื่น ส่งมา เดือนละห้าหมื่นมันนี่ มีถุงกระถิ่นมานี่ มันมาเข้ามาซื้อ
นี่แน่ ไปแล้ว
มาเข้ามาซื้อ ขามา ไปส่งมาไอ้ที่หลัง เขาก็ไหลตัวเรา
นี่นวลเขาตั้งกล่องดีๆเด้อ สมมติว่าเฮาสิฮ้อนแดด เด้เด้เด้ นวลนวล ตั้งกล่องแม่ สูเฮ็ดหน้ากู เอาคือบ่อยู่ว่ะ แม่เห็นหนังเก่า
<laughs>
แดดมัน แดด มาก เอาคือข่างที่นวล ที่นวลยืน มันผ่า ขณะนี้เราจะไปเก็บบักอือนะคะ บักอือ ดำนาไม่ไหวแล้วนะคะ ดูวันแรกก็ไม่รู้สึกว่าไม่ไม่อยากดำแล้วนะคะ รู้สึกไม่มีแรง คิดว่าจะรอดไหมเนี่ย ดำนานะคะ เป็นวิถีชาวนา ต้นกล้วยอย่างที่เนี่ยก็เตี้ยแท้ บ่ กล้วยหอมบ่ บ่ หาบักอือก่อนนะคะ บักอือ บักอือก็หน่วยหน่อยแท้ เหรอ ไม่เห็นมีหน่วยเหลืองที่มีแต่หน่วยอดโหลดโหลด โอ้ ไม่เห็นดอก ได้หน่วยเดียวเห็ดได้หน่วยหนึ่งมันบ่เหลืองดอก
นี่พี่มันเหลือง
ใช่
บ่เหลืองบ่เหลืองบ่น้อยนั่นน่ะ
ปิดอ่ะให้มันขาดเลย
เอาเอาไว้มันมันมัน
ได้แล้ว เอามา
พ่อหรือเปล่า
พอบ่คือหน่วยยังคือหน่วยหน่อย
นี่บึงการ บึงการนี่มันบ่ทันเปื่อยเลย
บึงการ
บึง
กูได้มา
การเขามาขายมันบึงการ มาโล
ถึงบ่โลน หน่วยละขีด
กินที่อยู่
เต็มที่ก็ตายละเห็น
ไอ้สีนวล ดำเบิดกระสุนมึง
สิแล้วเนาะค่ะ ทีมงานเขาคือว่าเฮ็ดงานวะนอนเซย ทีมงานกล่อง บ่เฮ็ดหน้าได้บ่นี้เขาจะบังคับ ดูเขาบังคับได้ที่ทุกอย่างเลย
เออ
คุมเกมเลยเฮา
ขับเสด็จได้บ่ล่ะ
ได้บ่ได้มันก็ต้องสู้ตัว
โอ้ย
ถ้าลูกเขาเนาะ
หอดแล้วไปร่มเลย
สู้ใครใครบอก ชีวิตต้องสู้คือผู้ไม่แพ้ เคยคิดจะอ่อนแอแอแอ เอาไอ้ขั้น ไก่โพดไก่โพด นี่ โอ้ภาพงามว่ะภาพงามว่ะ เห็นหอดนก คนสิมาเฮ็ดงานบ่ลูกเลย เช้านาเลี้ยงควาย โอ้ โอ้ เขาเขาก็สิกินอย่างอื่นแทนกินข้าวมันอ้วน แต่ไถนาเฮ็ดหยังแม่น ไถคันแท้ไปเฮ็ดหยัง ชีวิตต้องสู้ นวล เอาบักกัด เอาบักกัดไปอยู่นี่ป่ะเหรอ